อัปเดตสมุดสติกเกอร์ที่ Kinokuniya สาขาพารากอนใครกำลังจะไปซื้อสมุดสติกเกอร์อย่าลืมกด
ใคร
save คลิปนี้แล้วไปซื้อตามกันนะในส่วนของสมุดสติกเกอร์ซิวาเนียนยังมีอยู่นะคะ
ใน
พิงเห็นมี 2 แบบนะ แล้วก็น้องคนนี้ค่ะ น้องแมวตัวเนี้ยน่ารักมากอันเนี้ยต้องมีเลยน้องแมวโมฟูซันจะมี
น้อง
2 แบบนะคะ มีเล่มเล็กแล้วก็เล่มใหญ่ค่ะ เล่มใหญ่แอบน่ารักมาก แล้วก็จะมีเป็นพวกเจ้าหญิงกับซาริโอนะในส่วนของสมุดสติกเกอร์เล่มเนี้ยไม่มีด้านในให้ดูนะคะ
ใน
เราตัดภาพมาที่น้องชิคาวะค่ะ คือน่ารักมากอยากได้กลับด้วยอะสมุดสติกเกอร์ของซาริโอจะมีเล่มเล็กด้วยนะคะ
ส
ด้านในก็คือน่ารักมากเล่มเนี้ยพิงมีแล้วก็จะมีเป็นสติกเกอร์ของแก๊งน้องคนนี้ค่ะ
แล้ว
พิงไม่รู้ว่าน้องชื่ออะไรค่ะ แต่เห็นบ่อยมากแล้วคือน่ารักด้วยที่เดินมาถามพนักงานร้านว่าสมุดสติกเกอร์อยู่ตรงไหนแล้วพนักงานชี้มาตรงเคาน์เตอร์คิดเงินนะคะ
ตอน
คือมันมีน้อยมากๆ แต่พอมาดูจริงๆเฮ้ยทุกคนมันมีเยอะนะสาขาที่มาวันนี้จะอยู่ที่พารากอนนะคะ
ส
พิงจำชั้นไม่ได้อะค่ะ ไม่แน่ใจว่าชั้น 2 หรือชั้น 3 ประมาณนี้แหละอยากดูอะไรในคิโนอีกคอมเมนต์ไว้นะคะ
ใคร
เดี๋ยวจะมาถ่ายให้ดู